สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Drive ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรีวิวรถใหม่ข่าวสารในวงการและเทคนิคดีๆสำหรับผู้ใช้รถทุกคนถ้าใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา วันนี้เราจะพาไปดูราคาของ Yamaha T150 หรือที่หลายคนอาจจะรู้จักกันในชื่อ Yamaha Exciter 150 หรือ Sniper 150 แล้วแต่ชื่อเรียกในแต่ละประเทศ แต่ในไทยชื่อหลักที่ใช้คือ Yamaha T150 ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์สไตล์สปอร์ตแบบครอบครัว หรือที่คนไทยเรียกกันว่าแบบ รถมีเกียร์ ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงาน Yamaha T150 ถูกออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตและมี feeling ของความเป็นรถแข่งในระดับหนึ่ง ด้วยเครื่องยนต์ 150 cc 4 จังหวะ SOHC ระบบหัวฉีดระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงม้าประมาณ 15.4 ตัวซึ่งถือว่าแรงพอสมควรเมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกัน ตอนนี้หลายคนคงสงสัยว่าราคาในปี 2567 หรือ 2025 นี้เท่าไหร่แล้วบ้างเพราะมีทั้งรุ่นปกติรุ่น GP และบางช่วงก็มีรุ่นพิเศษออกมาอีก แล้วราคาทั้งหมดนี้มันแตกต่างกันแค่ไหน เราจะมาบอกราคาล่าสุดที่อัปเดตแล้วในประเทศไทย ราคาของ Yamaha T150 รุ่นปกติในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 68,000 ถึง 72,000 บาทขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดและโปรโมชั่นของศูนย์จำหน่ายแต่ละที่ ซึ่งอาจจะมีของแถมอย่างหมวกกันน็อก เสื้อแจ็คเก็ตหรือส่วนลดเงินดาวน์เพิ่มเติม ถ้าเป็นรุ่นพิเศษอย่าง Yamaha T150 GP Edition ซึ่งมาพร้อมลวดลายกราฟิกสไตล์ทีมแข่ง MotoGP ก็จะมีราคาสูงกว่ารุ่นปกติเล็กน้อย โดยจะอยู่ที่ประมาณ 73,000 ถึง 75,000 บาทจุดเด่นของรุ่น GP คือความเท่ที่มากขึ้นลวดลายเด่นชัดเหมาะกับคนที่ชอบความแตกต่าง นอกจากนี้ยังมีศูนย์บางแห่งที่มีโปรโมชั่นดาวน์ต่ำ ดอกเบี้ย 0% หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง 2,500 ถึง 3,200 บาทต่อเดือนทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับวัยทำงาน หรือแม้แต่นักศึกษาบางคนที่มีรายได้เสริม หลายคนอาจสงสัยว่าในราคานี้ได้อะไรบ้างนอกจากดีไซน์ที่ดูสปอร์ต T150 ยังมาพร้อมกับเกียร์ 5 สปีดคลัตช์มือเบรกหน้าแบบดิสเบรกหลังดรัมระบบไฟหน้าเลดแบบเต็มระบบหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลที่ให้ข้อมูลครบถ้วน และระบบกันสะเทือนที่เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและระยะทางไกล หากเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda Winner X หรือ Suzuki Rider 150 แล้ว Yamaha T150 ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะให้สมดุลระหว่างราคาสมรรถนะและความคุ้มค่าได้ดีอีกทั้งยังมีบริการหลังการขายจากศูนย์ Yamaha ทั่วประเทศทำให้เรื่องการซ่อมบำรุงไม่ใช่ปัญหา ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Yamaha T150 ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับทั้งการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการใช้งานเชิงสันทนาการ ด้วยน้ำหนักเบาเข้าโค้งได้ดีและตอบสนองเครื่องยนต์ได้รวดเร็ว ช่วยให้ขับขี่สนุกโดยไม่รู้สึกว่าเป็นรถที่เกินตัวจนขี่ลำบาก อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 40-45 กิโลเมตรต่อลิตรหากขับขี่อย่างระมัดระวังและไม่บิดจนสุดตลอดเวลาถือว่าค่อนข้างประหยัดเมื่อเทียบกับความแรงและสมรรถนะที่ได้มา สำหรับใครที่สนใจจะซื้อ Yamaha T150 ในช่วงนี้อย่าลืมสอบถามโปรโมชั่นจากศูนย์จำหน่ายใกล้บ้าน เพราะบางพื้นที่อาจมีโปรแลกเก่าราคาแรง หรือของแถมพิเศษเฉพาะช่วงกลางปี ซึ่งช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้พอสมควร สุดท้ายนี้ Yamaha T150 ยังเป็นรถที่มีคอมมูนิตี้ใหญ่มากในไทย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใน Facebook LINE หรือกลุ่มขี่ทริปตามต่างจังหวัด ทำให้ผู้ใช้สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ พูดคุยเรื่องแต่งรถหรือแม้แต่หาข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลรักษาได้ง่ายขึ้น ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Drive ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงพากย์หรือปรับให้เข้ากับสไตล์วิดีโอสั้น Short TikTok และอื่นๆ ก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยครับ